ผมและภรรยานี่ก็ปลดเกษียณมาหลายปีแล้วมัวแต่ยุ่งกับการทำงานอยู่ยังไม่ได้ท่องเที่ยวสักทีทีนี้การทำงานของเราก็เริ่มจะลงตัวก็วางมือให้คนอื่นก็ทำแทนได้ก็เราก็เริ่มทำรถบ้านคันนี้ขึ้นมา พอดีไปเจอคลิปของอ๋อมซ่าเนี่ยแหละครับกำลังสัมภาษณ์ไอ้ลุงวิทย์ป้าเกียวอยู่ผมก็ดูมีแรงบันดาลใจแล้วก็ลุงวิทย์เขาบอกว่าถ้าคิดจะทำแล้วอย่าจะเขาว่างั้นทำเลยลุงวิทย์บอกผมก็เออเอาตัวอย่างลุงวิทย์ว่าไม่ต้องจะแล้วทำเลยผมก็จัดการเลยจัดการสั่งวัสดุมาเลย เพราะว่ามันมีรถรถปิกอัพอยู่แล้วแล้วก็สั่งวัสดุมาเขียนแบบคร่าวๆบรรทุกไปที่ต่างจังหวัดเพราะผมต้องไปทำที่ต่างจังหวัดไปเริ่มทำที่นู่นขึ้นรูปเป็นโครงเพื่อจะวางอยู่บนวางบนรถปลดเกษียณแล้วก็อยากจะพาภรรยาเที่ยวให้ทั่วๆครับจากไปชีวิตที่เราเหลืออยู่ก็อยากจะเที่ยวพักผ่อนในบั้นปลายชีวิตก็เลยทำรถบ้านคันนี้ขึ้นมาเพราะมันการเดินทางอะไรมันสะดวกเราไม่ต้องไปเช่าโรงแรมไม่ต้องไปโทรศัพท์จองโรงแรมแล้วก็การนอนบนรถบ้านเนี่ยมันมันรู้สึกเป็นส่วนตัวเหมือนเรานอนอยู่บนบ้านบางครั้งเรายังระเบ้อว่าคิดว่านอนอยู่บนบ้านเราก็สบายใจไปอีกรูปแบบหนึ่ง พอขึ้นรูปปุ๊บเราวางฟังก์ชันข้างในวางฟังก์ชันตรงนี้มันยังไม่ลงตัวปุ๊บเราก็ลื้อออกมาใหม่บางทีกลับไปกลับมาจนเจาะทวารในรูหลายๆรูเหมือนกันเอาเข้าเอาออกอยู่เพราะว่าแบบที่ตายตัวเราไม่ได้เขียนแต่ครั้งแรกคิดไปทำไปแล้วก็คิดจะทำอะไรได้เราก็ทำแต่ฟังก์ชัน หลักๆก็คือเราต้องหนึ่งต้องมีที่นอนแล้วก็ห้องน้ำสำคัญก็คือห้องน้ำครับคือสะดวกในการนอนแต่การทำอาหารนี่เราไม่ไม่ไม่เน้นเพราะว่าเราเราไม่อยากจะทำอาหารสั่งสำเร็จรูปหรือไม่ก็สั่งตามร้านที่อยู่ใกล้ๆที่เราไปแคมป์จะสะดวกกว่า ห้องน้ำนะครับคือยากที่สุดเลยเพราะว่ามันต้องต้องเน้นเกี่ยวกับการรั่วของน้ำบ้างเกี่ยวกับปั๊มน้ำที่เรามาติดตั้งเวลาใช้งานมันใช้ได้หรือเปล่าแล้วอีกส่วนนึงคือระบบไฟระบบไฟนี่เราก็พอทำได้แต่ไม่ถึงกับชำนาญแต่แต่พอพอจะทำได้ให้มันเป็นระบบที่ใช้งานได้ยากคือสองอย่างก็คือระบบไฟกับห้องน้ำเนี่ยแหละครับ เริ่มทำเราเริ่มจากวัดขนาดให้ให้ได้ตามลงตัวกับรถก่อนแล้วก็เรา ก็ต้องตัดเหล็กตัดเหล็กให้ได้ตามขนาด แล้วก็มาประกอบเชื่อมให้ขึ้นขึ้นได้เป็นรูปเป็นร่างพอขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเป็นโครงเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเริ่มสั่งเหล็กแผ่นมาบุบุภายนอก เหล็กที่เราบุภายนอกเราใช้แค่มัดใช้ metal sheet ถือว่าเป็นเป็นโลหะแผ่นที่บางบางที่สุดแล้วก็น้ำหนักเบามันไม่หนักเกินไปรองจากอลูมิเนียมพอขึ้นรูปเชื่อมเสร็จเรียบร้อยเราก็บุบุภายนอกบุหมดทุกอย่างปุ๊บทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ติดฉนวนกันความร้อน ฉนวนกันความร้อนนี้ก็ใช้แผ่นโฟมที่ก็ใช้ตามที่การสร้างบ้านทั่วไปหนาประมาณหนึ่งนิ้วบุแผ่นโฟมเสร็จแล้วก็ปิดทับทับหน้าด้วยไม้อัดเพื่อในการง่ายในการการทำครับนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในรถว่าจุดมีอะไรบ้างครับจุดไหนที่ยากที่ เป็นยังไงผมเอาเข้าไปดูรายละเอียดข้างในครับ เชิญครับ ด้านทางด้านนี้ก็คือเป็นบล็อกบล็อกไฟครับบล็อกบล็อกเบรกเกอร์ไฟครับ
ระบบ control ไฟนะครับ
อันนี้เบรกอันนี้เบรก เบรกเกอร์
ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ไฟตัวอยู่นี้หมดเลยครับอันนี้ก็สลับสลับไฟบนรถกับไฟบ้าน
อ่า อ๋อ auto transfer switch นะแต่ลุงคุณลุงไม่ใช่
ครับ ครับเป็น manual
manual นะไม่ใช่ auto
เป็น manual ครับ manual ครับ
ครับครับ
ผมใช้ manual นี่ก็ไม่ใช่ auto
อ่าฮะ
กลัวจะมีปัญหา
อ่าฮะ
ครับอันนี้ก็ เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์
ครับ
อันนี้ก็กันฟ้าผ่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ไฟยี่สิบสี่โวลต์อันนี้ไฟไฟจาก
ครับ
อินเวอร์เตอร์
ครับ
ไฟจากอินเวอร์เตอร์ไฟบ้าน
รถคันนี้ใช้แบตเตอรี่กี่โวลต์กี่แอมป์ครับลุง
ตอนนี้ยี่สิบสี่โวลต์ สองร้อยแอมป์
ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยแอมป์นะครับไอตัวนี้พัดลมอะไรครับคุณลุง
ไอ้ตัวนี้ก็ อันนี้พัดลมใช้ในบ้านครับผมมาประยุกต์ใช้ในรถมาแขวนมันตั้งแบบพัดลมตั้งอะไรมันหมุนสายไปสายมา
อืม อ๋อ ครับครับ
มันเหลือใช้ผมก็เอามาติดใช้ในรถครับ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้มา apply ใช้
แล้วเย็นพอได้อยู่เนาะ
ก็โอเคครับ
ลมมันก็ดีอยู่นะ
ได้ได้ถ้ายัง ถ้ายังไงเราก็มีตัวเล็กอีกตัวมาเป่าทางนี้ถ้าเกิดไม่มีแอร์ไม่มีอะไร
อ่า อ่าฮะ ถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมโอเค
นอน ใช่ใช่ถ้าไม่เปิดแอร์ก็เปิดพัดลมดูดเปิดพัดลมนี้ช่วย
อืม ครับ
ได้
อืมข้างล่างคุณลุงนี่ก็เป็น โต๊ะนั่งใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้โต๊ะที่นั่งครับโต๊ะนั่ง
ครับ
โต๊ะนั่งแล้วก็ จัดเป็นเตียงได้ครับ
อืม
นี่จัดเป็นเตียงได้พอผมนอนผมนอนเตียงนี้ด้านด้านบนนู้นในที่ข้างนาฬิกาแล้วเราผมจะทำทำเกะไว้เราเก็บพวกเครื่องนอนพวกที่นอนพวก
ครับ อ๋อ ผ้าห่มอะไรพวกนี้ใช่ไหมลุง
พวกผ้าห่มอะไรแบบนี้เปิดได้ครับที่มันเหลือที่หัวโหนก
ครับ อ๋อโอเค
<laughs> เปิดได้
เป็นที่เก็บของเก็บอะไรตัวมีอะไรเนาะ
ครับที่เก็บของเล็กๆน้อยๆสัมภาระเกี่ยวกับที่นอน
ครับ
อันนี้ก็พวกเสื้อผ้ากันหนาว
ครับ
จะไปที่หนาวๆผ้าห่มได้ครับ
อ่าผ้าห่มอะไรพวกนี้นะ ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็โต๊ะของใช้เหลือที่บ้าน
ครับ
ก็เอามา apply ใช้บนรถ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นวิทยุ
ใช้อะไรฮะประโยชน์อะไรครับวอ
ประโยชน์คือเผื่อเราไปที่ไม่มีสายสัญญาณโทรศัพท์
อืม มันขึ้นอะไรฮะ ซี บี หรือว่าขึ้นอะไร
มันเป็น ไม่ทราบเหมือนกันผมซื้อแบบสมัครเล่นมา
แล้วก็ ใช้
ครับ
สองสองตัวคู่กันคุยกันเปิดช่องเดียวกันก็คุยกันได้ละอืม
สองตัวคู่กัน ช่องเดียวกันคุยกันได้
โอเค
เผื่อที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เราก็สองคนสามีภรรยาก็ถือกันคนละอันคนละตัวติดต่อกันได้
อ่าอ๋อ โอเค โอเค
ครับ
นะฮะแล้วม่านนะครับคุณลุงม่านใครออกแบบฮะเนี่ย
มานี่
ใส่หน้าต่างสี่บาน
ก็ ก็ผมเองแหละ
เหรอ
<laughs> เย็บเองด้วย
อ๋อ
<laughs> ผ้าภรรยาก็ซื้อมาทำงานเหลือใช้
ครับ
เหลือใช้ผมก็เอามาเอามาทำม่าน
อือฮึ
ครับไอ้ละไอ้ราวนี่ก็ทำเองอ่าอลูมิเนียมราวตากผ้าเหลือใช้
ครับ อ้าวโห
อันนี้ซื้อหูมาจาก DIY แล้วก็ไอ้นี่ท่อ พี วี ซี
<laughs>
<laughs> ท่อ พี วี ซี รูดขึ้นรูดลงได้นะอ่าง่ายๆของคือประหยัดประหยัดทั้งนั้นเลย
ครับเออ โอ้โห ไอเดียดี ไอเดียดีตรงท่อ พีวีซี
ครับท่อพี
นี่แหละ
วี ซี <laughs> ครับ
เออ ใช้ได้เลยนะฮะไอเดียในการทำของ
ครับ <laughs>
คุณลุงนะครับก็ทั้งสี่บานเลยนะครับนะข้างบนนอนได้กี่คนคุณลุง
ใช่ใช่ ข้างบนนี่ก็นอนณขนาดนี้นอนได้สองคน
ครับจริงๆมันเหลือที่ตรงนี้
ครับ มันเหลือเหลือที่
อ่าที่ตรงนี้แต่คุณลุงไม่ได้ทำเป็นที่นอนละเป็น
ไม่ได้ทำเพราะเพราะผมไม่ได้ รองรับว่าใครจะไปด้วย <laughs> ผมไปโดยโดยมากจะไปสองคน
อ่า ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เลยทำเป็นที่วางของ
เลยทำเป็นที่วางของเป็นที่เขียนหนังสือบ้าง
อ่าเป็นโต๊ะเลยดีกว่าพูดง่ายๆอ่าเป็นโต๊ะเลย
เป็นโต๊ะไปเลยเออเป็นโต๊ะเลยดีกว่าใช่
นั่งกินอะไรก็ตรงนี้ได้เลย
ใช่นั่งได้ได้
นั่งคนละฝั่งกันอย่างนี้นะ
คนละฝั่งได้เลย
คนละฝั่งแล้วก็อาหารวางตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
นั่งกินกันได้เลย
กินกันได้เลย
เออ
<laughs> ครับง่ายง่ายง่าย
มันได้เหมือนกันมันได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
ข้างล่างข้างล่างนี่ก็ปรับเป็นเตียงนอนได้อีกอีกเตียงหนึ่ง
อ๋อ จริงๆปรับเป็นเตียงนอนได้นะแต่
ที่ที่ ที่คุณอีทคุณอีทนั่งปรับเป็นเตียงนอนได้
ครับ แต่จริงๆก็ไม่ต้องปรับแล้วล่ะเพราะว่าที่เหลือขนาดนี้ไม่ต้องปรับแล้วครับ
ใช่ เพราะผมชอบข้างล่างอะผมเพราะผมเข้าห้องน้ำบ่อยกลางคืน
อ๋อ
<laughs> เลยผมนอนข้างล่าง
อ่ะ คุณลุงมานอนข้างล่างนี่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
นี่ภรรยาผมนอนคนเดียวสบายเลย
อ๋อโอเคโอเค
เตียงเท่าเตียงห้าฟุต
อืมอืมคือตกแต่งมันไปนะครับตามสไตล์ของเรา
ตกแต่ง ตามตามความคิดตามความคิด
อ่าตามความคิดของเรา
คิดคิดยังไงก็ทำไปเรื่อยเปื่อย
ฝ้าเพดานใช้อะไรทำฮะลุง
ก็เป็นไม้อัดเหมือนกัน
ไม้อัดเลยนะ
ไม้อัดสิบมิล
อ๋อ
สิบมิลง่ายหน่อยเผื่อ
แล้วก็ทาสีเลย
แล้วก็ทาสีเลยไม่ทำอะไรอย่างนั้น
โอ้เออ
ง่ายๆประหยัด
นะแล้วข้างบนหลังหลังจากไม้อัดนี้ไปเป็นอะไร
หลังไม้อัดก็มีฉนวนกันความร้อน
อ่าฉนวนแล้วก็มีอะไรต่อ
แล้วก็ก็ไอ้เมทัลชีท
ไม่ได้ชี้ข้างบนเลยใช่ไหม
ไม่ได้จุดเมทัลชีทมุงมุงข้างบนมุงทับข้างบน
อ๋อโอเคเลย
มันจะชีทรอนรอนรอนเรียกอะไรรอนเขาเรียกรอนผนัง
อืม อ่าฮะ
รอนเรียกรอนผนังอ่าเป็นรอนผนัง
เป็นลอนเลยใช่ไหม แบบหลังคาเลยนะเออ
มันแข็งอ่ามันแข็งตัว
อืม
แต่ด้านข้างเราใช้แผ่นเรียบ
อ่า นะฮะก็มันดีมากๆเลยนะตรงนี้มุมกาแฟ
มุงกาแฟครับ
นะฮะอย่างที่บอกฮะตู้เย็นมันก็อยู่ในแคปรถ
งั้น ตู้เย็นอยู่ครับรถ
ครับ
แต่เราตรงนี้ก็เป็นเป็นไอเนี่ยผมเอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะเขียนหนังสือหลานมาเนี่ย
ครับ
เนี่ย สามารถดึงมาเป็นมาเป็นโต๊ะ ใช้งานได้เนี่ย
อ่า
นี่คือโต๊ะเขียนหนังสือหลาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนั่งยังไงฮะถึงจะเขียนอย่างนั้นได้
อ๋อไม่ไม่ไม่นั่งตอนเวลาเราทำภารกิจเกี่ยวกับชงกาแฟบ้างผสมมันผสมนี่ใช้เป็น
อ๋อโอเคยืนทำ
ใช้เป็น topper ใช้เป็นโต๊ะได้
อืมอืมอ่าอ่ายืนยืนทำงานเออยืนเวลาชงกาแฟหรือว่า
ยืนทำยืนทำยืนทำ เวลานอนถ้าเราไม่เก็บเราก็ยืดตีนมาทางนี้ใส่ตีนตีนยืดตีนมาทางนี้ได้
เออ อ่า ใช่ โอเคตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้วางพวกกับคงกับข้าวก็ได้เลยนะ
ใช่ได้ได้ได้
เออวางอะไรก็ได้
เวลาเราฝนตกฝนตกใช่ไหมเรากินข้าวข้างล่างไม่ได้เรามากินบนโต๊ะนี้ได้ยืนกินยืนกิน
เออเออเออ
ง่ายๆ
โอ้โห ไอเดียดีมากๆนะฮะออกแบบตามสไตล์
<laughs> ง่ายๆนี่เก็บ
ครับ
เวลานั่นเราก็เก็บ
ครับครับ
เอาของเหลือใช้ที่บ้านมาใช้งั้นนะ
ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะดูรูปนะดูรูปกันอันนี้ใคร
เก็บ อันนี้อ่ะลุงลุง
ลุงนะนี่
นี่คุณภรรยา
โอ้ยสมัยตอนสาวๆแกสวยมากเลย
สาวๆอ๋อครับ <laughs> แล้วก็ลูกสาว
นะแกสวยนะฮะแล้วก็อันนี้ลูกสาวคนโต
ลูกสาวคนกลาง
คนกลางคนนี้คนไหนคน
คนโตคนคนเล็ก
คน คนนี้คนโตอ่ะ
คนโตคนโตนี่อยู่เยอรมันตอนนี้
เออ อ๋อ คนนี้คนโตนะฮะแล้วคนนี้คน
ไปอยู่เยอรมัน คนที่สองนี่มันเป็นสถาปนิก
คนนี้คนรอง
ครับคนกลางไอ้คนเล็กเป็นวิศวกร
คนนี้คนเล็กเหรอ เอา อ๋อผู้ชาย
ใช่
นะครับ ก็ครอบครัวมี ห้าคนแต่
ห้าคนทั้งหมด
สุดท้ายคุณลุงก็ไปเที่ยวกันสองคน
ตกลงเหลือสองคนแล้ว
เดี๋ยว
หมายความว่านั่ง
ลูกๆก็มีครอบครัวไปหมดแล้ว
มีกันครอบครัวกันหมดแล้ว
โอเคเลยนะฮะอืม
ครับ ก็เนี่ยมาติดไว้
อืม
ดูครอบครัวเป็น
อ่าได้ครับให้ให้เวลาคิดถึง
มีความสุข ครับ
นะครับ
นี่ทั้งนี้ก็สองสามีภรรยาสองสามีภรรยา
ครับ
ก็มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศที่อันนี้ที่เยอรมันที่ที่บริษัทน้ำหอมโคโลน
อ่า
พอดีทางบริษัทเขาแถมรูปภาพ
อือฮึ
เขาบอกมาซื้อน้ำหอมวันนี้เขาแถมรูปภาพให้เลยทางบริษัทก็ถ่ายรูปให้
อ๋อ ครับ
เลยเอามาติดไว้ตรงนี้
โอเค
สวยดี
สวยงามนะสวยงามกันไป
<laughs> สวยงาม
นะครับข้างบนเนี่ยที่นอนเนี่ยจริงๆถ้าเกิดจัดให้เต็มๆเนี่ยมันที่นอนหกฟุตได้เลยนะคุณลุง
ได้เลยครับได้ครับ
นะจาก
จะจับเต็มเต็มมานี่ครับเต็มนี่หกฟุตเลยครับ
เออครับ หกฟุตเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคุณลุง
ครับ หกฟุตครับ นอนแบบสบายเลย
อืม
ที่เนี่ยถ้าถ้าหลานไปก็นอนกับยายได้
ครับ
หลานมีหลานคนเล็ก
ทุกอย่างที่คุณลุงทำมาทั้งหมดเนี่ย ฝีมือคุณลุงทำคนเดียวหมดเลยใช่ไหม
คนเดียวล้วนๆเลยครับ
อุ้ย
<laughs> ไม่มี
ไม่ธรรมดานะฮะ
ไม่มีลูกน้องช่วยเลย
เออ
ไม่มี
ด้วยด้วยที่ว่าคุณลุงเป็นช่าง
ครับผมเป็นช่างโดยโดยโดยอาชีพเลยโดยอาชีพ
เป็นเป็นช่าง เป็นเป็นช่างการไฟฟ้า
ช่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นช่างซ่อมบำรุง
อ่าซ่อมบำรุงอยู่ไฟฟ้าการการผลิตแต่ตอนนี้ก็เกษียณออกมาแล้ว
เกษียณออกมาแล้วครับ
นะครับก็เลยสามารถที่จะทำงานพวกนี้ได้
ก็สามารถทำได้
โอ้โห เก่งมากเลยนะแต่ถ้าเกิดสมัยเป็นหนุ่มๆนี่
ก็ ก็
ทำขายไปแล้วเนี่ย
ก็คงจะได้ดีกว่านี้ครับคงจะคงจะดีกว่านี้
ใช่ <laughs> นะ
<laughs> นี่ทำแบบไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทำด้วยมือล้วนๆเลย
อ่า ครับ โอ้โห
ขึ้นรูปเหล็กอะไรแต่แล้วก็มือทั้งนั้นเลย
อันนี้งาน งาน DIY ตัวจริงจริงๆนะฮะงาน
DIY DIY หมดเลย
DIY ตัวจริงมากๆเลย
อย่างไอ้บอร์ดไฟฟ้านี่ก็ของเหลือใช้ของบริษัท
ครับ อ่าฮะ
อ่าสวิตช์ตัวอย่างบริษัทเอามานำเสนอเวลาสร้างบ้านอ่ะผมก็เอามา
ครับ อ่า
apply
อ๋อ
ไม่ต้องไปซื้อมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้อินเวอร์เตอร์มาติดตรงนี้ก็
อ่า
ไว้ตรงเตรียมอับกลัวจะร้อนเอามาติดไว้ตรงนี้
ครับ อ่า ห้าพันนะ
ห้าพัน
ห้าพันวัตต์
ห้าพันนะน่ากลัวไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงฮะตัวนี้สองสองพันห้า
ไม่ถึงประมาณสองพันว่าสองพันห้าประมาณนั้น
เออสองพัน ประมาณนี้แหละ
โหจะเปลี่ยนใหม่อยู่
เออเปลี่ยนใส่แปดพันเลยลุง
ใช่แปดพันเลย
อ่ะมาดูห้องน้ำกันดีกว่านะฮะตัวนี้ไฮไลท์นะครับห้องน้ำคุณลุงนี่
ได้ครับ ครับห้องน้ำ ครับห้องน้ำครับ
สวยสมใจนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ออกเกะกะ
ครับ
ห้องน้ำห้อง
มันมีอะไรบ้าง
ห้องน้ำนี่มันก็มีมันก็มีก็นี่มันมีที่เก็บไอ้
อะไร
โถสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
โถสุขภัณฑ์ผมมันจะเก็บไปตรงนี้
ครับแล้วเวลาถอดออกมาถอดยังไง
เพราะดึงกลอนนี่ครับ เนี่ยแล้วก็ดึงออกมานี่
อ๋อโอเคโอเค
โถสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้
อ๋อนึกออกนึกออก
เวลาใช้เราก็มาประกอบ
เอาประกอบกัน
ครับ แล้วตั้งข้างนอก
นะ ครับ
ครับ อันนี้ไอ้พื้นที่ใช้ในงานเราอาบน้ำได้
อ่า ครับ คราวนี้พื้นที่เหลือเลย
ครับ
พอเก็บโถสุขภัณฑ์เข้าไปแล้ว
โถสุขภัณฑ์ใส่ล็อกร้อนนะ
ไอ้ก๊อกเนี่ยมันมีมันมีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยเหรอ
มีมีน้ำเย็นอย่างเดียวครับปั๊มแรแฟมมันดังหน่อย
คุณลุงลองเปิดน้ำก๊อกให้ผมดูหน่อยนะ
ดังก๊อก
อ่าตัวนี้โอเค อ่าดังครับอย่างนี้
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
ครับดังดังต้องเปลี่ยนเป็นตัวสีส้ม
ใช่ใช่ใช่
นะครับตัวนั้นมันจะเงียบกริบเลย
ต้องเปลี่ยนหน่อยต้องเปลี่ยนอันนี้ใช้ชั่วคราวก่อน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ ฝักบัว
นั่นแหละครับก็คือ
เสียงดังหน่อย
รู้เลยฮะว่าเราเปิดน้ำ
ใช่
นะครับบางคันดังกว่านี้นะฮะ
<laughs> มันก็หนวกหูหน่อยเลยไม่ค่อยได้ใช้
<laughs> ใช่ครับ
ส่วนมากจะใช้ที่แคมป์ใช้ห้องน้ำแคมป์กันส่วนมากถ้าฉุกเฉินถึงจะใช้
เออ ครับ ครับใช่ครับมันก็โอเคอยู่นะครับแต่มันก็
ฉุกเฉินถึงจะใช้
นะถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน
อ่าได้
นะครับ
อยาก
ห้องน้ำกว้างคูณยาวเท่าไหร่ฮะคุณลุง
อันนี้ประมาณ
แปดสิบไหม
เจ็ดเจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบแล้วก็นี่ประมาณแปดสิบ
อ่าฮะ
เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้นะฮะแต่ก็อาบน้ำได้สบายเหมือนกันนะ
ครับ อาบน้ำได้ครับอาบอาบน้ำได้ครับ
วัสดุภายในเป็นอะไรฮะคุณลุงเงาใช่
วัสดุภายในนี่ก็ metal sheet เหมือนกันแล้วผมผมแปะด้วยสติกเกอร์ลาย
ไม่ได้ชีต อ๋ออืมอืมอืม
ลายหินอ่อน เป็นเป็นแผ่น metal sheet เหมือนกันเนี่ย
ครับอ๋อโอเค
แล้วก็แปะด้วยลายหินอ่อน
แล้วมุมเราเก็บด้วยอะไรฮะซิลิโคนเหรอฮะ
มุม มุมซิลิโคนซิลิโคนยิง
แล้ว มันกันน้ำได้เหรอคุณลุง
ได้กับซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ยิงแล้วมันกันน้ำได้
อ๋อโอเคโอเค
ครับ เนี่ยซิลิโคนนั่นเนี่ย
ครับครับ
อันนี้ก็ metal sheet
ครับ
ซิลิโคนอันนี้ก็แผ่นนี้เนี่ยเหลือเหลือใช้ก็มาแปะแปะเข้าไป
เก็บงานด้วยซิลิโคนนะ
ครับเปลี่ยนมาด้วยซิลิโคนครับพื้นนี่เราก็ซื้อไอ้นั่นมาทำถาดใส่ถาดใส่ปลา
ครับผม ครับเป็นถาดนะ อ๋อถาดใส่ปลาเออเอออันนี้ใช้ได้จริง
<laughs> ใช่ เอามาทำพื้นใช้ได้
ใช้ได้นะถาดใส่ปลานี่ใช้ได้จริง
ครับ ถาดใส่ใส่ปลานี่ใช้ได้เลย
ๆแล้วตัวนี้ม่านนี่ยังไงฮะคุณลุง
มานี่ก็ซื้อมาจาก DIY
เวลาอาบน้ำเพื่อไม่ให้มันกระชอกเลยคุณลุง
เวลาอาบน้ำก็ อ่าใช่แม่กระจอกก็ดึงมานี่
อ่าโอเค
ไม่กระจอกออกดังประตูเราก็ดึงมาครับ
อ่า อ่า ประตูแล้วไอ้ตรงนู้นดึงไว้ไม่ได้ไปถึงไหนฮะคุณลุงอีกฝั่งหนึ่งอะ
อัน อันนี้แหละดึงได้มาถึง
ไปนุ่งนู่นเลยเหรอ
ถึงนู่นเลยครับ
โอ
ไปถึง นี่
ย
แล้วก็กันไม่ให้น้ำมันกระเซ็น
เออโอเคนะฮะ
แล้วก็กันมารอบนี้เลย
แต่จริงๆมันก็กันน้ำได้อยู่แล้วนะฮะ
กันได้อยู่แล้ว
อุปกรณ์ภายในห้องน้ำยังไงมันก็กันน้ำได้อยู่แล้ว
ได้แล้ว เรากลัวจะออกมานี่ไง
ครับ
น้ำออกมานี่
อ่าฮะครับ
เลยกันด้านนี้ด้านนี้ส่วนมันจะกันด้านนี้มากกว่าด้านนู้นไม่เป็นไร
อ่า ครับ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าทั่วไป
ครับ วัสดุที่ใช้ข้างในก็เป็นไม้อัดทั่วๆไปใช่ไหมคุณลุงครับ
ไม่อัด ไม่อัดทั้งนั้นเลยกับผมทำให้ง่าย
อ่ะ อ่ะคุณลุงออกมาได้เลยครับ
ครับ
อือ
อันนี้ก็เป็น
เป็นไม้อัดด้วยกันแล้วก็
ไม่อัดอันนี้ก็เป็นบล็อก
พื้นนี่เป็นกระเบื้องยางเป็นอ๋อเป็นแบตเตอรี่นะ
อันนี้ก็เป็น แบตเตอรี่ ครับ แบตเตอรี่
อ่า ครับ
พลังงาน
แบตเตอรี่
คุ้มพลังงาน
อันนี้อันนี้ไม่น่าจะของเก่านะของใหม่ ลูกเล็ก
ใช่
อืม
ลูกเล็กลูกละหนึ่งร้อย
อ่า
ผมเอามา
ครับ
ทั้งซีรีส์ทั้งทั้งขนาน
อืม อืม
ผสมกัน
ลูกละร้อย
ผสมผสานกันลูกละร้อย
อืม ลูกละร้อยเอามา
ลูกละร้อยวัตต์
ผสมกันก็
ลูกละร้อยแอมป์
ก็เป็นสองร้อย
สองลูกคู่ก็เป็นสองร้อยแอมป์แล้วก็ พอคู่เสร็จแล้วมาขนานอีกที
เป็นยี่สิบสี่ ครับ ได้เลยนะฮะ
ครับแต่ยังไม่พอ
ครับ
<laughs> ต้องต้องอัพอีก
ต้องเพิ่มอีก
ครับต้องเพิ่มอีก
ครับ ครับผม
ต้องเพิ่มอีกหนึ่งต้องเพิ่มอีกร้อยนึง
อือฮึไอ้พวกนี้งานพวกนี้คุณลุงก็ประกอบเองเนาะ
ประกอบเองครับ
ครับไม่ได้ยากอะไร
ไม่ยากอะไรก็ดูดู
ครับ
YouTube มาบ้าง
ครับ
ดูจากอาจารย์หลายๆท่าน
ครับ
มาประยุกต์กล่องนี้ก็เป็นฝาประตูที่เขาทำซิงค์ล้างจานทั่วไปที่ใช้ในบ้านนะครับผมก็ไปซื้อบานนี้มาเฉพาะบานปิด
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ เอามาแล้วคุณคุณลุงมา
แล้วก็ มาบุข้างๆเอาเอง
อ๋อโอเคบุ
บางข้างนี่ก็บุด้วยไม้อัด
ครับด้านหลังเราก็ตีเข้ากับข้างฝารถเลย
ด้านนั้นก็ตีข้างกับฝารถเลย
ครับทีนี้เราจะทำใหญ่ขนาดไหนก็ได้
ได้
คือคือเอาออกมาขนาดไหนก็ได้
คือ ใช่ใช่คือต้องคือดูดูว่าเราซื้ออันนี้มาขนาดไหนเราก็ต้องทำขนาดนั้น
อ่า อ่าฮะ
<laughs> แค่นั้นเองอันนี้มันก็โผล่ยืดออกมา
ครับครับ
<laughs> โผล่ยืดออกมา
โอ้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็ถือหลบบังโคลนรถไง
ครับ
อันนี้เวลาเก็บเนี่ยอันนี้มันต้องดึงออกได้พื้นเนี่ยพื้นนี้ดึงออกมา
ครับ อ่าฮะ
เพราะข้างล่างเราต้องขันในที่ยึด
อืม
ที่ยึดที่ยึดรถ
อ่าครับ
ที่ยึดตู้
ครับ
ยึดตู้มันอยู่ใต้เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เก็บพวกอันนี้เครื่องชงกาแฟ ปิ้งขนมปัง
ครับ
ต้มน้ำนี่เหลือหน่อยก็ไว้เก็บผ้า
อ๋อโอเคนะฮะจิปาถะไป
<laughs> จิปาถะ
อ่าคุณลุงเลือกใส่ถังกาแฟนะฮะ
ครับ
ก็โอเคนะแล้วคันนี้มีพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับ
มีพัดลมดูดอากาศ
โอเคนะงานพวกงาน
ครับ
DIY พวกนี้แล้วก็
DIY หมดเลยครับ
จากเศษไม้ด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับเพราะว่าไม้บางชิ้นเนี่ยก็
นี่
เจอไม้ที่ไหนก็มาตัดตัดแล้วก็มาแปะแปะได้เลย
นี่เศษไม้ที่บ้านเหลือเหลือจากทำบ้าน
อ่าฮะ
นี่เศษคิ้วเนี่ย
อ่าฮะ
เหลือจากทำบ้าน
ครับ
มีซื้อมาอันเดียวอันนี้ซื้อมาซื้อมาไม่กี่วันใส่ใส่พวกกาแฟ
อ่า ครับ อ่าชุดกาแฟนะ
ครับ
ครับอันนี้คล้ายๆทำเหมือนกับตู้กับข้าวเลย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ โอ้โห
<laughs> ในด้านข้างนี่ยังยังใช้งานได้อีก
ตัวนี้อะไรอีกฮะ
นี่เก็บของก็เก็บปะถ่ายอีกนี่เก็บพวก
อ๋อ โอเค
พัดลมสองตัว
ครับ
ที่เป่าผมขากล้อง
ครับ ครับ
สายรัดเนี่ยสีปะถะเหมือนกัน
อืออือ
เก็บได้
อย่างนี้มันจะหนักไหมคุณลุงหนักมากขนาดไหนรถคันนี้พอจะทราบไหม
ไปชั่งมา สองสองพันแปด
สองพันแปดนะ
สองพันแปด
ก็โอเคนะก็ก็
สองพันแปดร้อยโล
ก็ถือว่าอยู่ประมาณนี้แหละรถรถสไตล์แบบนี้
อยู่อยู่ประมาณนี้ครับมันไม่มัน error อยู่แค่นี้
ครับ อ่ารถกระบะก็จะอยู่ได้อย่างนี้รถกระบะ
ครับ ประมาณนี้ครับ
บรรทุกขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ครับครับ
ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากเกินไป
สองพันแปด
ครับ
เพราะตัวมันมันสองตัวมันพันแปดอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
พอเราใส่เข้าไปไอ้นี่ก็ถือว่าตัน
ครับ ครับ
<laughs> มันใส่กระจุกกระจิก
เพราะรถรถรถพวกนี้มันบรรทุกได้สบายสบายอยู่แล้วเสริมแหนบนิดหน่อยก็โอเคแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ครับ
ขึ้นเขานี่ก็สบายตัวนี้
คุณลุงครับงบประมาณรถคันนี้ที่ทำไปนี้หมดไปเท่าไหร่ครับคุณลุง
งบประมาณเหรอฮะถ้าถ้าคิดเฉพาะตู้นะไม่คิดอย่างอื่นนะเฉพาะตู้ผมว่าสักสี่ห้าหมื่น
ครับ ครับ ครับอือฮึ
สักสี่ห้าหมื่นนี่
อันนี้คือ
เสร็จเลยได้เลยคือไม่มีค่าแรง
เงินเงินที่เราไปซื้อ
ใช่ไปซื้อวัสดุอะไรมาประกอบไปทำเป็นรูปเป็นร่างเป็นเป็นตู้
วัสดุ อ่า ครับ อันนี้ยังไม่ได้คิดค่าแรง
ไม่คิดค่าแรง
ไม่คิดค่าแรงนะเพราะว่าเราแรงแรงเราทำเอง
ที่ประมาณ ครับประมาณห้าหมื่น
นะครับก็ประมาณห้าหมื่น นะครับแล้วก็ไอ้ภายในก็ว่ากันไปเลย
ครับ ภายในก็ระบบไฟอะไรต่ออะไรก็บวกเข้าไป
ครับ
ผมก็ตอนนี้ก็หมดเป็นแสนต้นๆแล้ว
อ๋อแสนต้นๆนะก็อยู่ประมาณแสนต้น
ปัจจุบัน ปัจจุบันก็แสนต้นๆแล้วทำ
ๆมันมีของอุปกรณ์บางอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่ที่บ้านน่ะ
ครับ
แล้วก็ยกขึ้นมา
ใช่ใช่
เอามาใช้ต่อบนรถได้
ใช่ต่อบนรถได้
อ่า
ยัง
คือมันไม่ได้อะไรมากมายก็มีแค่
ใช่คือคืออะไรก็ได้
ไฟ
ใช่
อ่ามีระบบไฟอย่างเดียวนะฮะทีวีแล้วก็เอามาจากไหนก็ได้ตู้เย็นเออตู้เย็นตู้เย็นอีกสองตัว
ใช่ ใช่ ตู้เย็นซื้อมาทวนตัว
เออตู้เย็นสองตัว
อ่า
นะแอร์พิคูสองตัวนะฮะสามสิบลิตรสองตัว แล้วก็แอร์แอร์ก็เออ
แอร์นี่ซื้อมาเก้าพัน
หมื่น
บี ที ยู
หมื่นกว่าบาท
อินเวอร์เตอร์
เออ
ไม่ถึงหมื่นด้วยผมซื้อผมซื้อมาแปดพันกว่าบาทเอง
ไม่ถึงหมื่นด้วย อ๋อโอเคนะได้ของถูกมานะครับ
ลองถูมา
ก็ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าราคาสมเหตุสมผลเลยต้องมีคนที่อยากจะทำแบบคุณลุงเนี่ยเยอะมากที่แบบว่าเอ้ยอยากจะทำเองอ่ะเรามีต้นทุนเรามีสารตั้งต้นมาขนาดนี้แล้วรถก็มีอะไรก็มีหมดแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ขาดแต่ความมั่นใจที่จะลงตรงเนี้ย คุณลุงมีอะไรแนะนำเขามั่งไว้ว่าเขาจะเดินในทิศทางใดเขาจะเริ่มยังไง
คือเบื้องต้นนะฮะถ้าว่าเราสมมติว่าสมมติว่าใครมีเชิงช่างอยู่สักหน่อยนะครับ
ครับครับ
มีแบบสามารถเชื่อมเหล็กได้นิดๆหน่อยๆเนี่ยสามารถทำได้
ครับ ครับ อ่าฮะ
หรือไม่ก็ไปจ้างเขาขึ้นรูปก่อน
อ่าอ่าอ่า
ทำเป็นโครงเป็นรูปร่างเป็นตู้ขึ้นมาก่อน
อ่า อ่า
แล้วนอกเหนือจากนั้นเราอาจจะมาตกแต่งเองมาบุเองอะไรก็ได้เราถ้าเราทำทำได้บางบางส่วนเรามาทำต่อได้
อ่า ครับ ครับ อันนั้นก็ไม่แพงนะขึ้นโครงขึ้นโครงนี้ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงใช่ ใช่ไม่แพงครับ
เอออาจจะหมื่นกว่าบาท
ใช่ใช่
ได้โครงสวยๆมาละเออ
ใช่แล้วก็ไอ้เขาเอาก็ขึ้นเขาขึ้นสวยๆเลย
อ่า
แล้วเรามาลองตั้งบนรถปุ๊บ
อ่า
พอได้ปุ๊บเราก็ เราก็หาอะไรมาบุบุบุแค่เจาะรูยิง
อืม
rivet
ครับครับ
เจาะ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 ปุ๊บแล้วยิง rivet
อ่า
ก็ยึดติดได้แล้วข้างในก็เสร็จแล้วยิงซิลิโคน
ใช่ใช่ อ่าคราวนี้เราก็มาตกแต่งเองมันไม่ได้ยากยากอะไรเลยนะครับก็คือ
ยิงซิลิโคน ตกแต่งใช่ ตกแต่งก็เรานึกจะทำอะไรก็ทำไปเลย <laughs> ครับแต่มีเชิงช่างซะหน่อย
อืม
คนมีเชิงช่างก็สามารถผมว่าสามารถทำได้
อืม
เนี่ยแค่เนี้ยถ้าว่าคือทำบางคนเชื่อมเหล็กไม่เป็นอะไรแบบนี้ไปจ้างเขามาทำมาเป็น เป็นขึ้นรูปมาก่อน
อืมอืม
เขียนแบบคร่าวๆหรือเอาแบบของผมไปก็ได้คร่าวๆ
ครับ อือฮึ
เอารูปร่างอย่างเงี้ย
อือฮึ
ช่างเขาทำให้ได้
อือฮึเอาล่ะนะฮะต้องมีคนที่อยากจะพูดคุยกับคุณลุงแน่นอนถ้าเกิดเขาอยากจะโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาปรึกษาว่าเอ้ยคุณลุงผมจะเริ่มจากตรงไหนก่อนผมมีรถกระบะอยู่ไม่ว่าจะเป็นช่วงยาวช่วงแคปช่วงสี่ประตูอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาจะติดต่อได้ยังไงคุณลุง
อ๋อติดต่อมาครับโทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ เก้า หก
ครับ
แปด เจ็ด เก้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์ สอง สาม ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถโทรไปหาคุณลุงได้
ครับ ครับ
นะครับเอากลมๆดีกว่านะฮะถ้าเกิดที่คุณลุงบอกว่ามันหมดไปแสนหนึ่งเนี่ยแสนกว่าๆเนี่ยคุณลุงรถคันนี้ หมดไปเท่าไหร่ฮะ
ตีว่าแสนสอง
แสนสองเนาะโอ้โหนะฮะ
อ่า ระบบฟงระบบไฟมันมันแพงระบบไฟ
ครับ อ่าแรงระบบไฟมีโซลาร์เซลล์มีอะไรอีกนะก็ตีไปนะฮะประมาณแสนสอง
แพงระบบไฟ ใช่ใช่ใช่ ตีประมาณนั้น
ครับผม
ใครมีงบประมาณนั้นก็
ทำได้เลย
ทำได้ครับทำได้
นะครับอ่ะละนะฮะก็ถือว่าฝากไว้นิดนึงอ่ะสำหรับคนที่อยากจะมาเป็น camper นะครับ
ก็คนที่อยากจะมาเป็น camper มันก็ต้องมีใจรักจริงครับ
ครับ
มีใจรักจริงแล้วถ้าสมมติตัดสินใจทำรถไปแล้วปุ๊บ
ครับ
คือต้องใช้จริงครับ
ครับ
ถ้าทำแล้วตั้งมันก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> แล้วตอนเราเราต้องใช้จริงครับ
ครับ ครับ
รถเรายังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมครับเพราะไอ้ไอ้ตู้ตัวนี้เราถอดออกได้
อือฮึ อ่า
พอเราเวลาเราจะใช้รถบรรทุกนู่นบรรทุกนี่เราก็ถอดตู้นี้ออกไว้ที่บ้าน
ครับครับ
เราก็ขับรถถอยรถออกไปใช้งานได้
อ่าฮะ
ปกติ
อ่าฮะ
ตู้นี้ก็ตั้งไว้ที่บ้านเหมือนเดิม
อ่าฮะ
เราจะใช้เราก็ ถอยรถใส่เข้าไป
อืม
ก็ใช้งานได้มันได้สองอย่าง
ครับ อืม
two in one
เออนะฮะ
<laughs> two in one
แล้วสำหรับใครที่ ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะจดทะเบียนยังไงอันนี้ไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรเลยแล้วเวลา
อ๋อไม่ต้อง
เวลาเราไปต่อทะเบียนนี่
ก็ถอดออก
อ่าถอดออกเอาเอาแต่ตัวมันไปปกติแล้วก็ไปต่อได้เนี่ยปกตินะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ต่อทะเบียนอย่างนั้นเลย
แต่ถ้าให้ดีก็ หาตู้ทึบใส่แล้วก็ไปจดเป็นตู้ทึบนะครับแล้วก็มาถอดตู้ทึบนั้นออกแล้วก็เอาตู้นี้ใส่ลงไปมันก็ในเล่มมันก็จะเขียนว่าตู้ทึบ
ใช่ ใช่อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
อ่าเพราะว่ารถเราเวลาใส่นี้นะมันจะเป็นตู้ทึบนะครับมันก็
ใช่ใช่ใช่
จะง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยใช้ได้ตลอดไปด้วย
ครับ
คลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเนาะ
ครับ
แค่นี้ก่อนนะฮะก็ขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ